VKOOL รุ่น Black xEV นะครับบนตัวของ BYD ATTO 3 นะครับ ลูกค้าเลือกใช้บานหน้าอยู่ที่ XEV 30 นะครับ คู่หน้านะครับใช้เป็น XEV 15 แล้วก็ 3 บานหลังนะครับ ใช้เป็น XEV 05 นะครับ ก็คือ 50 60 80 นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ารอบๆคันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในรถนะ อันนี้คือกลางแดดครับ มองเห็นไหม เล็กน้อยนะ อันนี้คือกลางแดดข้างหน้านะครับ ที่หลายๆคนกำลังคือเวลาเราเลือก VKOOL อะกับรถไฟฟ้ามันจะมีอีกหนึ่งปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆ คือ ผ่านสัญญาณไม่ได้ ตัวนี้ก็เลยมาเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะ ตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ เนี่ยซีรีส์ทั้งหมดของ VKOOL นะครับ ก็คือ Solar Trade กับตัวBlack XEV ตัวนี้ ถามว่า Solar Trade ดีไหมดี แต่การ GPS นะ แต่ว่าไม่ใช่ว่า GPS หรือ Apple CarPlay ใช้ไม่ได้เลยนะครับ มันสามารถใช้ได้ปกติ แต่ว่าข้อจำกัดของมันจริง ๆ นะครับ คือ มันลดตัวของสัญญาณประมาณ 10-20%ลองใช้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 สีก็คือ 30 15 แล้วก็ 05 นะครับ ค่าการความร้อนเฉลี่ยก็คือ 54%ถึง 62%ซึ่งตัว VKOOL นะครับ ไว้ใจได้เชื่อใจได้แน่นอนเรื่องการความร้อนนะ อีกหนึ่งอย่างที่ใครกลัวเรื่องผิวนะครับ ก็คือการ SPF ได้ถึง 325 ถือว่าสูงมากนะ ถ้าเทียบกับตัวฟิล์มอื่นๆนะครับ ตัวอื่นๆเขียน 99%เท่านั้นนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง คือหลายๆ คนถามว่าฟิล์มมันมีเป็นร้อยรุ่นเลยนะ มีเป็นพันรุ่นเลย แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ 1. มีบริษัทจัดตั้งชัดเจน เราเช็คที่ไทยเช็คที่นอกเหมือนกัน 2. คือ มันมีอยู่ในหลายประเทศไหม ถ้ามีอยู่ในหลายประเทศไว้ใจได้จบจบเลยครับ ก็คือ เรียกว่าอย.แล้วกันอย.ในต่างประเทศเนี่ยมัน เขาเรียกว่าเข้มงวดกว่าเราเยอะ เขียนผิดนิดหน่อยฟ้องกันหลายล้านเลยครับ ก็เลยไว้ใจได้เวลาเรามีอยู่ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ซึ่งเขาก็มีบริษัทชื่อให้ชัดเจนแบบนี้เลยจบๆ โอเคสำหรับตัวนี้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่กันความร้อนดีเนาะแล้วก็จบในทุกมุมมองนะครับ คือเขาเคลมไว้ว่าก่อนติดกับหลังติดเนี่ยต่างกันถึง 9.6 องศาเนาะถือว่าสูงมาก ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมบนตัวของ รถไฟฟ้าทุกตระกูลนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น VKOOL แบรนด์ที่คนทุกคนไว้ใจนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ได้เรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่า สำคัญก็คือว่าถ้าเราเลือกฟิล์มนะครับ สิ่งที่ดีมากกว่าคือ ตัว VKOOL เนี่ยมัน ไม่ทำให้ผิดหวังเลย พูดอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวไหน ติดไปเถอะครับ ถ้ามีงบประมาณถึง แนะนำ มาก ๆ อีกหนึ่งตัว ดูทีเนาะ50 60 80 80ทะลุ80ข้างหลัง 80นะครับ สวยไหม ผมว่าสวยนะ